you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man, you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow, you can't be a pro no waste your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'ma make my move i'ma make it soon and i'll do it cause it's what i wanna fucking do cause all these opinions and all these positions they come in in millions they block in your vision but no you can't listen that shit is all fiction cause you hold the power you're as long never as you're dreaming สวัสดีครับบินวณเซอร์วิก็มีรถดีๆเข้ามาจำหน่ายกันอีกแล้วนะครับนั่คือคันนี้เลยครับ โตโยต้าโคโรล่าปี1997นะครับชมภายนอก,ก่อนครับมีล้อแม็กไปให้ด้วยนะครับนี่คือภายในนะครับภายในกิบๆเลยนะครับรถคันนี้ใช้กระจกไฟฟ้า4บานนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับนี่เลยนะครับเครื่องพัน 55A นะครับเครื่องกิฟต์เลยนะครับ โอเคนะครับรถคันนี้มีเอกสารครบนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์094 2 7 4 1 8 3 2นะครับบอมนะครับเลขเบอร์หนึ่งนะครับ0 6 5 7 4 0 8 7 5 1บุ๋มนะครับรถคันนี้นะครับเครื่องดีแอร์เย็นนะครับช่วงล่างดีนะครับขับทางไกลนด้สบายครับผมถ้าสนใจทางมาได้นะครับขอบคุณมากครับ